วันนี้ผมก็มาต้อนรับพระธุดงค์นะครับ ผมก็รู้สึกดีใจมาก ปีนี้ผมก็มาปีแรก ผมก็ไม่เคยเห็นพระธุดงค์ที่ไหนมากกว่านี้มาก่อน ผมรู้สึกภาคภูมิใจมาก ที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ ผมดีใจมากๆ วันนี้ผมปลื้มใจมาก ปลื้มใจจนไม่รู้จะพูดยังไง ก็ใจเต้นแรงไปหมด รู้สึกมีความสุข ไม่เคยมีความสุขกว่านี้มาก่อน ปีวันนี้ผมมีความสุขมาก ที่มาต้อนรับพระธุดงค์เห็นรถนำขบวนมาเลย ผมก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกดีใจ ที่เห็นบ้านหลวงปู่ครั้งแรกก็คิดถึงที่บ้านครับ อยากให้ที่บ้านมาได้สัมผัส ได้มาเห็น ว่าเกิดเป็นชาวพุทธดีขนาดไหน แล้วมาต้อนรับพระธุดงค์ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ใครที่อยาก ผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนลองมาสัมผัส ลองมาดูนะครับ ว่าปลื้มขนาดไหน ว่ามันดีใจขนาดไหนผมก็อยากจะบวชอย่างนี้บ้าง อยากจะมาเดินอย่างนี้บ้าง ในชีวิตของผม ผมก็อยากบอกเพื่อนๆทางบ้านนะครับ อยากให้ลองมาสัมผัส อยากให้ลองมาต้อนรับ ว่าดีขนาดไหน ว่าปลื้มขนาดไหน ลองเสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อมาต้อนรับพระธุดงค์กันนะครับ บุญนี้เป็นบุญที่ใหญ่จริงๆ ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้